ตามรายงานล่าสุดจากสกายสปอร์ตเยอรมันนะครับ มีรายงานออกมาว่าบาเยิร์นมิวนิกเตรียมปิดดีลเซ็นเจาปาลินญามาร่วมทัพด้วยราคาค่าตัวราวๆ 43 ล้านปอนด์บวกกับ add-on เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรฟูแล่มหลังจากที่มีการเจรจากันมาอย่างยาวนานตั้งแต่ซีซั่นที่ผ่านมานะครับ โดยปาลินญาจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับทางบาเยิร์นมิวนิกหลังจากจบภารกิจศึกยูโรปี 2024 กับทีมชาติโปรตุเกสในทันทีนะครับ แล้วก็ทางสโมสรเอเวอร์ตันประกาศคว้าตัวอิลิมาน NDI ศูนย์หน้าของโอลิมปิกมาร์เซย์มาร่วมทัพแบบถาวร โดยทางเดอะการ์เดียนครับรายงานออกมาว่าแข้งวัย 24 ปีรายนี้มีการย้ายในราคาอยู่ที่ 20 ล้านยูโร แบ่งเป็นเอเวอร์ตันจะจ่ายก่อน 18.5 ล้านยูโร แล้วก็ที่เหลืออีก 1.5 ล้านยูโร คือ add-on หรือส่วนเสริมตามเงื่อนไขที่ตกลงกันเอาไว้ โดยเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา 5 ปีด้วยกัน ทั้งนี้ครับฤดูกาลที่แล้วแข้งวัย 24 ปีรายนี้ลงเล่นให้กับมาร์เซย์ไปทั้งหมด 30 นัด ในลีกฝรั่งเศสทำไป 3 ประตูแล้วก็ 5 แอสซิสต์ด้วยกันนะครับ ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังมีการระบุออกมาว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งสำคัญในช่วงฤดูกาลหน้า ด้วยการเปิดทางให้กับแอนเดอร์ซอนย้ายออกจากทีม ถ้าเกิดผู้รักษาประตูชาวบราซิลรายนี้ต้องการหาความท้าทายอะไรใหม่ๆในช่วงฤดูกาลหน้า รายงานยังมีการเสริมอีกนะครับว่าทางเป๊ปแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังของซิตี้จะไม่พยายามหาผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาเสริมทัพ เมื่อพวกเขามีสเตฟาน ออติก้าผู้รักษาประตูชาวเยอรมันอยู่แล้วนั่นเอง ซึ่งจะมีการก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งเต็มตัวแทนเอเดอร์ซอนหลังจากที่ถูกส่งลงสนามไปทั้งหมด 20 นัดในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาแล้วก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจพอสมควร สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ใกล้คว้าตัวซาวิโอมาร่วมทัพเต็มที่แล้วนะครับ คาดว่าไม่มีปัญหาใดๆ เพราะปีกดาวรุ่งรายนี้อยู่ในสังกัดของทรัวสโมสรในเครือเดียวกันอยู่แล้วนะครับ The Athletic รายงานออกมาอีกนะครับว่าซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปกำลังดำเนินการเพื่อคว้าตัวซาวิโอปีกทีมชาติบราซิล ขยับจากสโมสรทรัวย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็น2สโมสรที่อยู่ในการครอบครองเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันซาวิโอกำลังรับใช้ทีมชาติบราซิลในศึกโคปาอเมริกา 2024 นี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ยิงประตูแรกในนามทีมชาติไปแล้ว เกมที่ชนะปารากวัย 4-1 เกมที่ 2 ของรอบแบ่งกลุ่ม ต่อยอดผลงานที่ยอดเยี่ยมจากฤดูกาลที่เพิ่งจบไปที่ยิงได้ 9 ประตูแล้วก็ 10 แอสซิสต์ในลีกสเปน ช่วยให้คิโรนาจบในอันดับที่ 3 คว้าโควต้า UCL ได้สำเร็จนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นบิ๊กทีมล่าสุดที่อยากได้ตัวเตโอ แอกนองเดส แบ็กซ้ายของเอซิมิลาน เพื่อเข้ามาแย่งตำแหน่งตัวจริงกับยอสโก ในราคาอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโรได้ ตามรายงานจากสื่อท้องถิ่นนะครับ มีการระบุออกมาว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายคือจุดบอดของซิตี้มาโดยตลอดนะครับ แม้ว่าตัวหลักปัจจุบันค่อนข้างที่จะลงตัวอย่างยอสโกแล้วก็นาธานอาเก้แต่เป๊ปมีความต้องการที่จะหาแบ็กซ้ายธรรมชาติเข้ามามากกว่านะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทางชูเอากันเซโรแบ็กซ้ายที่มีอยู่ในทีม แล้วก็มีการปล่อยให้กับบาร์เซโลนากลับมาแล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่กับทีมต่อไป ทางด้านของเซโอโกเมสก็เตรียมที่จะเก็บของย้ายไปโรม่าส่งผลให้ต้องมีการมองหาแบ็กซ้ายธรรมชาติรายใหม่เข้ามานั่นเอง ทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับกำลังติดตามสถานการณ์ของริคาโด คาลาฟิออรี่แนวรับของโบลิญญาอย่างใกล้ชิด แล้วก็กำลังมีการพิจารณาว่าจะดึงตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมให้ได้ ตามรายงานจากดีเทเลกราฟนะครับรายงานออกมาว่าทีมแมวมองของอาร์เซนอลประทับใจในฝีเท้าของคาลาฟิออรี่ซึ่งโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมชาติอิตาลีในศึกยูโรปี 2024 นี้ ดาวเตะวัย 22 ปี ลงเล่นให้กับโบลิญญาไป 33 นัดในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา พร้อมช่วยต้นสังกัดจบอันดับที่ 5 ในลีกอิตาลีได้อีกด้วย สโมสรเวสต์แฮมกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอครั้งใหม่ เพื่อขอซื้อชองแคลร์โตดิโบ แนวรับของนีสหลังจากที่ข้อเสนอก้อนแรกโดนบอกปัดไป ก่อนหน้านี้ครับเดลี่เมลรายงานออกมาอีกนะครับว่าเวสต์แฮมมองว่าแม็กคิวแมนเป็นเป้าหมายสูงสุด แต่การเจรจาเนี่ยมันเกิดความยุ่งยากนะครับ ก็เลยอาจจะมีการวกกลับมาหาโตดิโบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ชัดเจนนะครับว่าทางเวสต์แฮมเนี่ยกำลังมองหากองหลังตัวกลางรายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ และเป็นที่เข้าใจกันว่าตอนนี้เป้าหมายก็ยังคงเป็นโตดิโบที่อยู่ในความสนใจของแมนยูเช่นกัน ทางฝั่งของแมตไทเดลิกแนวรับของบาเยิร์นเปิดไฟเขียวในการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงสโมสรเดียว ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าตัวใกล้ที่จะอำลาบาเยิร์นมิวนิกแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับมีรายงานออกมาว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเพียงสโมสรเดียวที่ได้รับอนุญาตจากเดลิกในการเจรจาข้อตกลงส่วนตัวสำหรับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานระบุออกมาอีกนะครับว่าเดลิกแจ้งกับตัวแทนเรื่องของการเจรจาสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็จะไม่มีการพูดคุยต่อเนื่องกับทางเปแอสเชอีกหนึ่งสโมสรที่แสดงความสนใจเช่นกัน ทางฝั่งของมาคาร์แรชฟอร์ดครับตามรายงานล่าสุดก็คือทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยินดีรับฟังข้อเสนอสำหรับมาคาร์แรชฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีการเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างแรชฟอร์ดกับเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมนั้นได้พังลงแล้วนับตั้งแต่มีการสร้างดราม่าออกมาก่อนหน้านั้นทางปีศาจแดงได้มีการประเมินมูลค่าของแข้งรายนี้เอาไว้สูงถึง 80 ล้านปอนด์แต่ก็ยอมรับว่าถ้าเกิดจะต้องขายจริงๆ อาจจะมีการลดเรื่องของเม็ดเงินดังกล่าวลงมา เนื่องจากดูเรื่องของเกี่ยวกับผลงานซีซั่นล่าสุดของแรชฟอร์ดก็ไม่ดี เพราะฉะนั้น 80 ล้านปอนด์ถือว่ายืนพื้น แต่ก็มีโอกาสลดลงมาได้เช่นเดียวกันสำหรับเปแอสเชครับต้องการค่าตัว 60 ล้านยูโรสำหรับสโมสรที่สนใจคว้าตัวโมเดลอูกาเต้ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่สโมสรเดียวที่ให้ความสนใจแข้งรายนี้เปแอสเชกำลังเจรจากับหลายๆสโมสรที่ให้ความสนใจคว้าตัวอูกาเต้โดยหวังว่าจะมีเงินรายรับมหาศาลเข้ามาแล้วก็เอาไปปรับเปลี่ยนกลายเป็นเงินทุนในการซื้อกองกลางรายใหม่เข้ามาเสริมทัพของพวกเขานั่นเองจาร์ลอดแบนเวตแนวรับของเอเวอร์ตันรู้สึกไม่พอใจภายหลังจากการย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ยังไม่มีความชัดเจนตามการเปิดเผยจากเดลิเมลทางนักเตะรู้สึกหงุดหงิดที่การเจรจาระหว่างเอเวอร์ตันแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงไม่มีความคืบหน้าโดยหลายอย่างเริ่มมีการชะลอตัวลงนะครับหลังจากที่ข้อเสนอก้อนแรกของแมนยูโดนบอกปัดไปก่อนหน้านั้นแล้วก็ดูเหมือนว่าแมนยูอาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายจากดิวแบนเวตไปเป็นดิวอื่นมากกว่าก็น่าจะเป็นในรายของแมทเทเดลิกนะครับที่เป็นเป้าหมายหลักในตอนนี้ส่วนแบนเวตเนี่ยอาจจะมีการกลับมาพิจารณาอีกครั้งก็ได้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปสำหรับสโมสรเรอัลมาดริดครับยังคงพยายามที่จะคว้าตัวอลฟอนโซเดวี่แบ็กซ้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้รายงานยังมีการกล่าวเสริมว่าเรอัลมาดริดทราบดีนะครับว่าบาเยิร์นเนี่ยพร้อมที่จะมีการปล่อยเดวี่หมดสัญญาโดยที่สัญญาณปัจจุบันของแบ็กรายนี้จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าหากการต่อสัญญาไม่เกิดขึ้นเขาจะสามารถย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดได้แบบฟรีในช่วงฤดูกาลหน้าเหมือนกันนะครับตามรายงานจากท็อปสปอร์ตมีรายงานออกมาว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยินดีรับฟังข้อเสนอในการปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม็กไกวร์เกือบที่จะได้ย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมแล้วนะครับในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ด้วยปัญหาเรื่องของเม็ดเงินทำให้ดีลดังกล่าวก็ต้องล่มเงินไปซึ่งล่าสุดเป็นที่คาดการณ์กันออกมานะครับว่าแม็กไกวร์ยังได้รับความสนใจจากสโมสรในลีกอิตาลีเช่นกันด้วยขณะที่เจ้าตัวเนี่ยก็กำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายของสัญญาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ถือว่าเปิดกว้างเป็นอย่างมากนะครับ